กังวลเนาะว่าจะขายได้หรือเปล่า
เวลาจะรับบ้านสักหลังหนึ่งมาขาย ต้องดูอะไรบ้างคะ
เวลารับบ้านมาขายสักหลังหนึ่งก็กังวลเนาะว่าจะขายได้หรือเปล่า มันก็มีวิธีค่ะที่เราจะคัดเลือกบ้านแต่ละหลังเข้ามาอยู่ใน database ของเรานะคะ แนะนำเลยอันดับแรกนะคะ บ้านที่เรารับมาขาย เราต้องพิจารณาว่าเป็นบ้านในหมู่บ้าน หรือว่าเป็นบ้านที่ stand alone ถ้าเป็นบ้านในหมู่บ้านก็ดูว่าหมู่บ้านนั้นน่ะส่วนกลางเป็นยังไง นิติบุคคลดูแลส่วนกลางทุกอย่างดีไหม ถ้าส่วนกลางไม่ดีนะคะ maintenance ไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยเราก็ขายได้ยากถูกไหมคะ เพราะว่าคนมาซื้อบ้านในหมู่บ้านเขาก็ต้องสนใจเรื่องส่วนกลางด้วย แต่ถ้าเป็นบ้าน stand alone เราก็ดูค่ะว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไง แล้วตัวบ้านนะคะมันทรุดโทรมหรือว่ามันดียังไงนะคะ แล้วก็อันดับที่สำคัญที่สุดคือเรื่องราคา เราก็ดูเลยว่าราคาที่เขาบอกเรามาเนี่ยเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะคะ เราเอาไปทำการตลาดได้ หรือเป็นราคาที่ดูแล้วไม่น่าจะขายได้ภายในปีนี้ น่าจะเป็นอีก สาม ปี ห้า ปีอย่างนั้นให้เอาไว้ก่อนเลยนะคะ หรือเราแนะนำเจ้าของค่ะว่าราคาที่เขาต้องการมันเป็นราคาที่สูงเกินไปนะคะ ก็ provide ข้อมูลให้เขาค่ะว่าราคาในปัจจุบันมันควรจะเป็นที่เท่าไหร่ ถ้าเขาน่ารักนะคะ support เรา แล้วก็ลดราคาลงมาในราคาที่เราแนะนำเราก็สามารถรับบ้านหลังนั้นมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหนึ่งคือดู condition ของบ้านค่ะ ว่าบ้านทรุดโทรมหรือว่าเป็นยังไงแล้วก็ดูเรื่องของส่วนกลางด้วยนะคะ หรือว่าสภาพแวดล้อม สอง ก็คือดูเรื่องราคาค่ะ ว่าราคาเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าราคาเป็นไปในราคาตลาดหรือต่ำกว่าราคาตลาดนั่นก็ยิ่งดีเลย อันดับ สาม คือดูว่าเจ้าของน่ารัก support เราไหม ถ้าทั้ง สาม ข้อนะคะ เราติ๊กแล้วแบบเฮ้ยมันใช่ทุกข้อมันดีทุกข้อก็รับมาได้เลยค่ะ